การใช้งานเมนูยอดสต็อกยกมา ซึ่งก็คือยอดคงเหลือของสินค้าก่อนวันเริ่มระบบนั่นเองค่ะ สำหรับกิจการที่มีการดำเนินการมาแล้ว และจะย้ายมาจากระบบอื่น เพื่อให้จำนวนสินค้าในสต็อกถูกต้องตามความเป็นจริง จำเป็นที่จะต้องเพิ่มรายการยอดยกมาสต็อกสินค้าเข้ามาในระบบด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นกิจการเปิดใหม่สามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปได้ค่ะ ขั้นตอนแรกให้ไปที่แถบเมนูทางด้านซ้ายมือ เลื่อนลงไปที่ระบบสต็อก คลิกเลือกยอดสต็อกยกมาค่ะ มุมซ้ายบนจะแสดงวันที่เริ่มระบบที่ใส่ในขั้นตอนตั้งค่ากิจการ จะไม่สามารถแก้ไขได้ ซึ่งเราต้องนำยอดสินค้าคงเหลือจากระบบเดิมณวันเดียวกันนี้ มาใส่ในเมนูยอดสต็อกยกมาค่ะ ถัดมาคือการเลือกสินค้าเพื่อนำมาใส่ยอดยกมา สามารถคลิกที่ช่องรหัสสินค้า ชื่อสินค้า หรือคลิกที่เครื่องหมายบวกเพื่อเพิ่มรายการสินค้าก็ได้ค่ะ โดยในส่วนนี้สามารถเลือกเฉพาะสินค้าที่ต้องการใส่ยอดยกมาได้ค่ะ ระบบจะดึงราคาทุนของสินค้าจากฐานข้อมูลสินค้ามาให้ก่อน แต่สามารถแก้ไขได้นะคะ ถ้าหากต้องการเพิ่มข้อมูลยอดยกมาทุกรายการ ให้คลิกที่ Pull เพื่อดึงรายการทั้งหมด จากนั้นระบบจะแสดงรายการสินค้าขึ้นมาให้เป็นจำนวนหนึ่งชิ้นทุกรายการ สามารถแก้ไขจำนวนสินค้า และราคาทุนของสินค้าได้ค่ะ ขั้นตอนนี้ต้องระวังนะคะ ระบบจะดึงสินค้าจากฐานข้อมูลมาให้ทั้งหมด ถ้ารายการไหนไม่มียอดยกมา ต้องกดเครื่องหมายกากบาทเพื่อลบบรรทัดนั้นทิ้งด้วยนะคะ เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้วให้ทำการบันทึก ข้อมูลยอดสต็อกยกมาจะไปแสดงในรายงานยอดสินค้าคงเหลือรายการเคลื่อนไหวค่ะ การเรียกดูรายงานยอดสินค้าคงเหลือรายการเคลื่อนไหว ไปที่แถบเมนูทางด้านซ้ายมือ เลือกหัวข้อเมนูอื่นๆ และคลิกที่รายงานต่างๆ ค่ะ จากนั้นให้คลิกเลือกรายงานสินค้าคงเหลือตามประมวลรัษฎากรค่ะ จากนั้นเลือกระยะเวลาที่ต้องการจะเรียกดูรายงาน และคลิกที่เครื่องหมายซิงค์ที่มุมขวาบนเพื่อเรียกรายงานค่ะ สักครู่จะมีแจ้งเตือนว่าได้รับรายงานแล้ว ให้คลิกที่ตกลงเพื่อเรียกดูรายงานค่ะ รายงานนี้จะแสดงให้เห็นถึงข้อมูลยอดยกมา และการเคลื่อนไหวของสินค้าทุกชนิด โดยจะแสดงจำนวนสินค้า ต้นทุนต่อหน่วย และมูลค่ารวมของสินค้าค่ะ สำหรับการเพิ่มสต็อกยกมาจนถึงการเรียกดูรายงานก็จบลงเพียงเท่านี้ หากท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือมีข้อสงสัยในการใช้งาน ก็สามารถติดต่อ Nextto ได้ทุกช่องทางออนไลน์นะคะ พวกเรายินดีให้บริการค่ะ